เผยสเปค realme C หกสิบเอ็ด บน Google Play Console มาพร้อมชิป UniSoC T หกหนึ่งสอง ก่อนหน้านี้ realme C หกสิบเอ็ด ได้ผ่านการรับรองจากกสทช ที่ไทย บี ไอ เอส และ เอฟ ซี ซี แล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีสเปคหลักเผยออกมาจากฐานข้อมูลของ Google Play Console เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตามข้อมูล realme C หกสิบเอ็ด จะมีหน้าจอแสดงผลแบบ เอช ดี Plus หนึ่งพันหกร้อยคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล สามร้อยยี่สิบ พิกเซล per inch ขณะที่ชิปเซ็ตจะใช้เป็น UniSoC T หกหนึ่งสอง ที่มี แปด core คู่กับ จี พี ยู Mali จี ห้าสิบเจ็ด ให้แรมมาที่ หก กิก รันบนระบบการ Android สิบสี่ นอกจากสเปคแล้วดีไซน์ของรุ่นนี้จะให้เป็นกล้องหน้าแบบ punch hole ตรงกลาง พร้อมด้วยกล้องหลังคู่ดูแล้วจะคล้ายๆกับ realme C หกสิบห้า ครับ ส่วนข้อมูลอื่นๆของ C หกสิบเอ็ด ที่ปรากฏบน เอฟ ซี ซี จะให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ตัวเครื่องมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัม มีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดสองหก คูณ เจ็ดสิบหกจุดหกเจ็ด คูณ เจ็ดจุดแปดสี่ มิลลิเมตร รองรับการเชื่อมต่อ แอล ที อี Wi-Fi สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีบลูทูธ เอ็น เอฟ ซี จี พี เอส GLONASS Galileo และ บี ดี เอส ด้วยครับ